เนื้อสัตว์เป็นแค่ธาตุขันธ์นามสมมติ คำถามเนื้อสัตว์ชีวิตสัตว์เป็นพลังงาน เป็นภาษาสมมติหรือไม่ ตอบ ไม่ได้รู้วาระจิต แต่คำนี้ถามเพื่อมาระบายความอึดอัดที่มันไม่ตรงกับสัญญาความรู้เดิมที่ตนรู้มา หรือต้องการอวดภูมิตนว่ารู้มากกว่า ก็คนถามรู้คำตอบอยู่แล้วว่าจะถามทำไม แม้ผมตอบเหตุผลดีงามไปอย่างไร มันก็ไม่โดนใจได้หรอก เพราะเจตนาไม่ได้ต้องการความรู้คำตอบจริงๆ เจตนาถามเพื่อสิ่งใดตนเองย่อมรู้เอง ถาม ขออภัยที่ล่วงเกินในข้อความทั้งปวง ถ้าจะกรุณา ก็ให้นึกเสียว่าไม่ได้ถาม แต่เจตนาคือเพียงจะบอกว่า พลังงาน ประสานเป็นฮาร์โมนีล้วนล้วนหนึ่งเดียว สัตว์เนื้อสัตว์คือภาษาสมมติ ตอบ ถ้าคิดว่าเนื้อสัตว์ชีวิตสัตว์เป็นเพียงสมมติ ถ้าไม่เคยคิดจะละเนื้อสัตว์ ตนเองทำไม่ได้ก็อนุโมทนาบุญกับผู้อื่นที่ทำได้ อย่างนี้ก็งดงามดีกว่านะครับ ไม่จำเป็นต้องไปยัดความเชื่อที่ตนรู้มา มันไม่อาจตรงหรือไม่ตรงสัจจะก็ได้ เมื่อไปขวางทางบุญคนอื่น กฎแห่งกรรมเขาก็ย่อมทำงานตามมาแน่นอน หากไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ไม่ใช่แนวพุทธแล้วล่ะครับ ก่อนจะไปรู้ธรรมอะไรลึกซึ้ง จงทะยานเรื่องสมมติ นู่นนี่มาเข้าใจธรรม ปหนึ่ง ขั้นพื้นฐานศีลข้อแรกคือให้เปล่งจิตเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ เข้าใจความเห็นอกเห็นใจให้ได้ก่อนดีกว่าไหม หากทำพื้นฐานง่ายๆ ตนยังไม่เข้าถึงความแตกต่าง ความเมตตาง่ายๆนี้แล้ว พูดธรรมที่ดูสูงส่งปีนกระไดฟังอ้าอ้างเหตุผลไหนๆ มันก็ฟังไม่ขึ้นหรอกครับ สุดท้ายหาข้ออ้างที่ตนยังติดรสชาติเนื้อสัตว์อยู่ดี ยิ่งรู้ธรรมมากมายก็ยิ่งห่างเหินจากมโนธรรมจิตสำนึกแห่งความเมตตากรุณาไป เพียงปฏิบัติรู้มากมายนี้เพื่อบำเพ็ญให้บรรลุไปเป็นก้อนหินแบบไร้จิตสำนึก อย่างนี้ไม่ใช่ยิ่งผิดทางหรอกหรือ หากข้าพเจ้าสื่อออกไปทำให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจต่อบทความนี้ กราบเป็นวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้ง ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณข้อความจากนบอัศวะ กราบผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ